ແລ້ວຕອນນີ້ລະມາຂຶ້ນອັນ
52 ໄດ້ໂຟນ 512
ອໍ 512 ກິກ.
ໂອ້ຍ ວ່າອັນເອົາລຸ້ນກິກນ້ອຍກໍໄດ້ ເອົາໄວ້ວຽກ.
ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍນີ້ ອັນອາຫານຂະໜາດ ເປັນຕາເຕັມຫົວຂະໜາດ ເອີ ຢູ່ຫ້ອງ. ແຕ່ລະມື້ໄປເທົ່າປາກະເລີຈ້ະ? ຄັນບໍ່ເລີຊິມາຫາໄລຟ໌ສົດ ຄັນອັນຊ່ວງຫຼືວ່າງອະ ຄັນຊ່ວງເລີຄາວຽກແລ້ວກໍ ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ. ເອົາ ເນັດຊ້າຫວາ? ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີ. ຕອນນີ້ຈັກໂມງລະ? ພໍດີເຂົາເລີກວຽກ. ສະບາຍດີ. ປົກກະຕິໄປ ໂອ ປົກກະຕິໄປເອມາແຕ່ອັນນັ້ນ ໄປເອມາຕອນອັນເດິກໆສັກໜ້ອຍ. ອະເລີ ໃສ່ຄໍຫຍັງວ່າອັນ ດ້ານຄໍແທ້ເອົາວ່າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຊີດີກວ່າ ລົງຄໍດີ.
สวยมากครับ สบายดีเด้อทุกคน สบายดีทุกคนที่เข้ามาเนาะ มื้อนี้พวกเรามาตอนหัวแลงหน่อยหนึ่ง บางคนก็พันเลิกเวียกเลิกงานเนาะ แต่ก็มาลองไลฟ์ มาลอง คันว่าอันไลฟ์นี้คนดูเยอะ แล้วก็สิได้มาหาตลอด เพราะว่ามื้อนี้มาหาสาวนะทุกคน มาหาเอื้อยมอนกับน้องแม่มเนาะ แต่กะถ้าว่าไผมาบ่ทันกะเบิ่งย้อนหลัง สามารถเบิ่งย้อนหลังได้ เพราะว่าเราก็เข้าใจ โมงนี้คือเขาบ่ทันเลิกเวียก <laughs> โมงนี้เขายังกำลังกลับแต่บ้านแต่ห้อง กำลังเมือเฮือนเมือซาน 45 คนสบายดีเด้อ เน็ตช้าบ่หรือว่าแนวใด สามารถแจ้งเราได้เด้อทุกคน สบายดีเพิ่นว่า สบายดีแล้วไป
นะ
ตั้งดีจ้ะ
มี
บ่เฮาย้ายเข้ามานี่บ่ มานี่เอาบ่
นี่มันสวย
อ๋อ เฮาก็ยับอันนี้เอาเอ่ย อ้าว คือน้อยแต่อันนี้อะ ตอนอีพร้อมซื้อแล้วคือว่าเยอะ
ยับนี่มัน ยับนี่มัน
เออ ยับอาหารมาก็ได้
อย่า
มาเร็ว เพิ่นว่า มาเร็ว
สบายดี
มื้อนี้สบายดีเนาะทุกคน ฮู้อยู่ว่ายังบ่เลิกเวียกหั้นน่ะ แต่ก็ลองมาเนาะ เพื่อคนเห็นแล้วสามารถเบิ่งย้อนหลัง มื้อนี้มาหลิ้นนำเอื้อยมอนเนาะทุกคน
สบายดีทุกคน โอ้ย เอ้ยว่าใส่ถุงมีแมงวันเข้ามา
เออ จะข้าวไปมันจังหลาย เพราะว่าเฮือลมสะลวงเด้อ แต่ว่าอากาศถ่ายเทแล้วก็ไลฟ์แมงวันแล้วก็อัด ฮะ แม่น ไลฟ์ยูทูบ มีคนเบิ่งกำลังขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้จักโมงแล้ว เพราะว่าต้องเบิ่งก่อน เขายังบ่เลิกเวียก พี่สายเดี่ยว ผมเห็นชอบมากครับ ว่าซั่น วันนี้มาไลฟ์กับสาวๆ นะทุกคน น้องแหม่มกำลังแต่งกินเนาะ กำลังคั่วผักบุ้งคั่วไข่ ลินดาเดินทางมาบ้านแพงวันไหน น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าบ่ ในใจอยากได้ทั้งสอง
ตาเอ้ย บ่เห็นได้สามีอะ
เอ้า บ่เห็น
อ่านบ่ได้ คันบ่เข้ามาก็คือ
เบิ่ง เวอร์
อ้าว แท้
มีแต่คนสวยๆ อยากจีบสักคน จักโมงอะ เออ พอดีเขากำลังเลิกเมือแต่เวียก
กินยาไป
อ้าว เป็นอะไร
เป็นภูมิแพ้ หาไปกินยาเมื่อกี้
อ๋อ คือแบบพักผ่อนบ่เพียงพอแม่นบ่
แม่น
นอนน้อยแม่นบ่
นอนน้อย
นอนน้อยแล้วเป็นนะ คันนอนหลายแล้วบ่เป็น ลินดาสวยจังสบายดีเด้อทุกคนอยากตัดเล็บมื้อนี้ได้บ่วะ
เป็นเหรอมื้อนี้วันศุกร์แม่นบ่แต่ว่า
วันศีล
วันศุกร์ เอ้ยบ่ถูก
เนาะยามื้อนี้บ่ถือเด้อ <laughs> พี่อนันต์สบายดีเด้อ สบายดีเนาะลองมาไลฟ์เบิ่ง รอบหน้าสิพาอันเข้ามาไลฟ์ดึกหน่อยหนึ่งเพราะว่า จะได้มีคนเบิ่งหลายๆแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังมาละ สบายดีพี่อนันต์ มื้อนี้ลินดากะ มาไลฟ์หาคู่อีกแล้วเนาะทุกคนมาไลฟ์หาคู่หาแฟน
โสดอะมีงานอะว่างมากเลย
เพื่อไอ้มอนจะบ่ได้แซโสดแล้วนะทุกคน <laughs> ทุกมื้อนี้แซแต่โสดคนสวยสอง
เสียแต่ใดก็โสดอยู่ตลอดเลย
สาวมาบ้านแพงเอาซุด กับฝนมานำเด้อเผื่อฝนตกว่าซั่น ก็ว่าอยู่เนาะ ต้องเอาอันชุดกันฝน ต้องเอาชุดกันฝนไปแด่แหละเนาะ พี่ขอสมัครเพิ่นว่า สมัครเข้ามาเลยเด้อ สองสาวอยากเป็นสะใภ้ไทยบ่ลูก เอื้อยมอนก็อยากไปนะทุกคนแต่ว่ายังพันอัน
อยากไป
ทำบัตร
ทันพาสปอร์ต
ไผอยากให้เอื้อยมอนไปแด่เนาะทุกคน
บ่
พี่อุทัยสวัสดีเพิ่นว่าสวัสดีครับสาวๆสวยๆ FC อำนาจเจริญเขยลาวว่าซั่นเอ้าเจ้าได้เป็นเขยลาวแล้วบ่ อ๋อ เป็ดน้อยกำลังถ่ายทอดสด เอ้ยคำลาอั่นเด้เอ้ยคำลาที่อยู่ห้องแถวตอนนั้นที่ว่าอันเป็นข่าวว่าอัน ที่เขาอัน มัดแขนกับไอ้ฝนแล้วตีว่าเป็นเมียไอ้ฝนนั่นเด้
อ๋ออ๋อ
เอื้อยไอ้ฝนนั่นเด้
เออ
แล้วสิไปหาเอื้อยไอ้ฝนหั่นบ่ฮะ แม่น
พูดแล้วดัง เอ้ยคำล่าได
เออสิ
ลำอยู่วงสิวะ
เราไปอยู่วงเพชรลำเพลิน
อ๋อ
อ๋อแปลว่าเราไลฟ์ต่ำกันแม่นบ่ แปลว่าเราไลฟ์ต่ำกับเป็ดน้อยอยู่ตอนนี้นะ โอ้เป็นห่วงเด้มื้ออื่นย้านฝนตกเด้
เอ้าทำไม
อ้าวก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตได้คำว่านี่เด้ซั้น
พูดแล้วไป
ฮะ
พูดแล้วไป
เอาไปเอ็มนี่แหละมื้อหน้าสาวนะ
เอาไปมื้อหน้าเราฮอดเลยสิวะ
อ้อ
อ๋อ
เอ็ดปื้มรถมาเลยเดะ หลายมื้อเราไปคำชะโนดก็เอารถไปเอา เพราะว่าเอ็ดปื้มรถมาแหละ บ่ต้องเหมารถละ
แต่ว่าเอ้ยอันเสียวๆไม่ขี่รถอยู่ไทยแบบว่าบ่เคยนะเฮาแล้วเคยขี่เลนขวาแล้วไปขี่เลนซ้ายของเขาอะนะ
เออ
ขี่แล้วแบบเสียวเว้ย
ลองเบิ่ง เพิ่นว่าแม่นผู้ใดอยู่ข้างหลังเจ้าเพิ่นว่าเอ้ยมอนนะทุกคนสบายดีเด้อ100โอ้แปลว่ามื้อนี้เฮาตัด
อ๋อ
เฮาไลฟ์ตามกับอัน เขาอยู่ได้ตอนนี้นะ
อ๋อ
เพราะว่านี่เขาว่าเป็ดน้อยก็กำลังไลฟ์สดอยู่เอ้ยคำล่าหั่นนะเขาเอิ้นว่าเป็ดน้อย
อ่า
เออ เขาเอิ้นว่า
ทำไมอ่ะทำไมต้องได้ชื่อเป็ดน้อย
เป็ดน้อยเพราะว่า น่าฮักฟรุ้งฟริ้งดีหั้นเด้ ก็เลยชื่อว่าเป็ดน้อย
เดี๋ยวไอ้มอก็ได้เปลี่ยนชื่อบ่
เออ
<laughs> ยังบ่นะฮักฟุ้งฟิ้งบ่ได้เปลี่ยนชื่อบ่
คันว่าพูดเลยร้องเพลงเก่งสามารถไปอันนั้นได้ไปออดิชั่น
บ่ได้เลยร้องเพลงนี่บ่ได้เลย
เพื่อ <laughs> อุดรธานีกำลัง ตก มืดตึ๊บว่าซั่นอ๋อ อยู่ลาวก็มืดคือกันนะทุกคน
<laughs> ฟ้าครึมๆอ่ะ
เออบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นนี้สิบ่ได้อันนุ่งเสื้อกันฝนบ่
แต่บางเทื่อมื้ออื่นก็ฝนเด้ฝนแต่มื้อ
อ้ายชื่อปลือลอลินดาคนงามเด้อสบายดีเด้อพี่ปลือ ข่าวถึงไทยแล้วเพิ่นว่าคนหลังชื่อหยังครับชื่อไอ้มอนเด้อทุกคนนี่เป็นสาวโสดเด้อเออ
ชื่อมอน
เป็นสาวโสดสำหรับหนุ่มๆคนไหนเด้อ
สาวโสด สาวโสดในตำนาน
ที่จริงใจเด้อต้องเอาแต่คนจริงใจเด้อคนบ่จริงใจบ่เอา อยู่บ้านกระตุกเพิ่นว่า สาวมอนน่ารักครับจีบได้ไหมโอ้ยบ่าวอุดร อา <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เองเลย
เนาะอุดร กระทรวงข้ามไปนี่
หลายมื้อจะพาเอื้อยมอนไปอั่นอุดรนะทุกคนให้เพิ่นไปเฮ็ดบัตรอันนั้นก่อน อันนั้นหั้นประมาณ300-400 บาทนี่แหละเฮ็ดบัตรอันปลื้มฟ้าหั้นนะ3 มื้อ 2 คืน
บ่แม่นตัวอันตัวดากับบี้กับไปตอนเราไปคำชะโนดน่ะนะ
ได้ปีหนึ่ง อ้อตัวหั้นแหละได้มื้ออันได้2 คืนมื้อหนึ่ง ไว้ไปอันนั้นไว้ไปอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าหยัง ยูนิทาวน์บ่เออไปพาเอื้อยมอนไปกินกุ้งอยู่ยูนิทาวน์
อยู่ที่ไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อยู่อุดร
อ๋อ
อ่า ในหลายเทื่อที่พาไปเนาะทุกคนไปอุดรไปยูนิทาวน์
อยากไปอ่ะ
เออตัวเองบ่ไปเฮ็ดบัตรจักเทื่อ
อยากไปจังเลยอ่ะ ชินอ่ะ
เพิ่นว่า คนละ หลงรักคนข้างหลังเขาแล้วว่าซั่นป๊าด
รักจริงไหมอ่ะ
เออสาธุเด้อ คันว่าบ่มักแท้นี่อั่น ฝนตกแรงแท้บ้านเจ้าน่ะ <laughs> พ่อแม่น้องคำล่ากำลังมาหาน้องคำล่าเพิ่นว่า ฮอด ฮอดยางบ้านแพงสาวลินดาโอ๊ยค่าน้ำมันบ่มีก็เลย รอพรุ่งนี้ก่อน ว่ามื้ออื่นนี่คือสิฝนตกหนักสิเดินทางแนวใด
มื้ออื่นบ่ฝน
เอ๊ะแล้วจั่งว่าบ่ฝน
ฝนแต่มื้อนี้
ถ้าเบิ่งอาหารแหละ มื้อหน้าฝนบ่เบิ่งนำอาหารนะ
มื้อหน้าบ่ฝนเฮา อันที่อัน
มักสองคนได้บ่เพิ่นว่าฮอดยังบ้านแพง
เปอร์เซ็นต์น้อยก่อน
ยังบ่ฮอดเด้อทุกคน ไผเข้ามาเบิ่งก็สามารถแชร์ลงกลุ่มให้ได้เด้อทุกคน แชร์ลงกลุ่มให้แด่เนาะ คนข้างหลัง คนข้างลินดาชื่ออะไรเพิ่นว่าชื่อพี่มอนเด้อนี่
เออหัวเลยเลยหัว
เจอกันเด้อครับว่าซั่น
อะไรเถอะ
โอเคโอเค เห็นหน้าลินดา ป้าหิวข้าวเลยว่าซั่นป๊าด ต้องคิดว่าเป็นหยังนครพนมกำลังตกตกหลุมรักเด้อว่าซั่น <laughs> ฝนตกอยู่ไทยหมดพรุ่งนี้ว่าซั่น ฝนอยู่ไทยหมดพรุ่งนี้
อยู่ลาว
น่ารักครับว่าซั่น FC ผายใจดีโอนค่าน้ำมันให้ลินดาแหน่เด้อแม่น้องอลิสา <laughs> มาแยง กันครับหนุ่มๆว่าซั่นฮ่าๆผมเป็นคนไทยมื้อนี้มาไลฟ์กับเอื้อยมอนนะทุกคนมาลอง คันว่าเราลงไลฟ์นี้เราก็จะบ่ลบเนาะเราก็จะเบิ่งว่ามีคนเข้ามาดูเยอะบ่คันว่ามีคนเข้ามาดูเยอะจะมาหาเอื้อยมอนตอนนั้น8-9โมง เพราะตอน8
ตอนนี้คือลินดาบ่เคยได้ไลฟ์โมงนี้แม่นบ่
อ๋อ
อ๋อ
เอาโมงนี้เขายัง
อา
เลิกเวียกเขาก็เมือ กำลังเมือบ้านเฮ็ดธุระอะเลิก8โมงเขา
โมงนี้โมงนี้คือโมงมีเวียกแต่แบบมีเวียกกระจุกกระจิกคืออยู่เรือน
เออ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลเพิ่นว่าโอ้ยดีใจด้วยเด้อจีบสาวลาวได้บ่แต่มานั่งให้จีบอยู่นี่นะบ่เห็นไผจีบจักเทื่อ พาเอื้อยลาไลฟ์ก็ไลฟ์ฮอด8รอบแล้วยังบ่ได้แฟนปานนี้
อืม นะ
ตายแม่มเอ็ดอะไรกิน น้อยละตามน้อยละคน
บ่ ค่อยค่ะอ๋อเสียทุกบ่ลงเฮิงเอ้ยบ่ได้กินข้าวนำเลย เอ้ยแม่กินไปประมาณสองรอบแล้วสิทุกรอบหนึ่งบ่ทันแล้ว
เบิ่งจั่งใดก็งามเพิ่นว่าคิดฮอดลินดาเพิ่นว่าเสมอ จ้องตากันหน่อยสิว่าซั่นเต้นหน่อยครับ เราก็จะมาลองไลฟ์นะทุกคนไลฟ์ประมาณ30นาทีเนาะ อ๋อไลฟ์นี้เราก็จะบ่ลบเด้อเพื่อผู้ใดที่ยังเห็นเอื้อยมอนเนาะ เอื้อยมอนกับแม่มเนาะจะมาไลฟ์ตอน8-9โมง8-9โมงนี่จะเป็นเวลาที่ดีเลย
เวลาที่แบบว่างเวียก
เวลาที่เขาแล้วเวียกแล้วงานแล้ว
เวลาที่มีโทรศัพท์เบิ่งเวลาว่างงาน มีเวลาว่าง
วันนี้ครอบครัวน้องคำล่ารถตู้ไปรับข้ามมาบ้านแพงแล้วเด้อ ป๊าดดีใจนำเด้อ เอาอ้ายว่าซั่น ป๊า สิให้เอาเจ้านี่บ่ จะอยู่จังหวัดใดยังบ่รู้เลย สบายดีครับน้องลินดา สบายดีเด้อ
พี่มนต์สายตาสั้นนะคะ
อืม
อ่านไม่ได้อยู่ไกลมากเลย
<chuckles> พี่มอนบ่เห็นเนาะทุกคน นี่ไอ้มอนบ่เห็น มาลองไลฟ์ประมาณ 30 นาทีลองดูเนาะทุกคน จีบแล้วบอกตรงๆว่าซั่น อืม จีบหยังบ่เห็นจีบจักเทื่อยังบ่ได้จีบปานนี้
<laughs> น้อยมากเลย
เต้นได้บ่ เต้นได้เนาะแต่ต้องให้ของขวัญอยู่ที่ทาง ถ้าว่าเบิ่งก็ต้องเป็นทางซ้ายมือ ต้องให้ของขวัญอยู่ที่ทางซ้ายมือนะทุกคน
ไม่ เชื่อ
บ่ได้มาทำงานที่ไทยบ่ครับ ก็อยากไปอยู่เด้อแชร์พี่อุทัยเพิ่นว่าแชร์ให้แล้วครับเธอลองเข้าไปเบิ่งอันอยู่ที่อันนั้นไหม อยู่ YouTube เฮากำลังไลฟ์อยู่สจะเห็น เดี๋ยวไปเติมก่อนว่าซั่นโอเค แล้วมาเด้อจะเต้นให้ดู ลินดาไปเสริมดังให้มันโด่งๆ เสริมความสูงนำว่าซั่นป๊าด
โอ้ลินดาน่ารักจังเลย
คันมีเงินก็จะไปเสริมเนาะ โอเคเนาะคันเราไปเราก็จะแวะเล่นอุดร มาไทยห้ามให้ใครจีบนะ
ไม่สามารถลงไลฟ์
พี่แพงอยู่ว่าซั่น เออ
จริงหรือเปล่า
คันยังมีคนจีบหั่นสวยมากจ้า น้องคนมาใหม่ว่าซั่นเออ เขาเอิ้นคนมาใหม่เนาะ
ไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ
<chuckles> เขาเอิ้นน้องคนมาใหม่ว่าซั่นอยากให้มาตลอดบ่ทุกคนคันอยากให้มาตลอดอันนั้นเด้อ คันอยากให้มาตลอดอัน อืม อืม
อ๋อ
อืม ส่ำนี้ก็ตาฮักแล้วเพิ่นว่า อยากให้มาอยู่เพิ่นว่า เออ
อยากให้มาอยู่
อืม
สวัสดีน้องมาใหม่สวย
อืม
น่ารักจังสิเนาะขอบคุณค่ะ
น้อง เขาเอิ้นน้องมาใหม่
น้องมาใหม่เด้ <laughs> สิกลายเป็นน้องมาใหม่เลย
เออ สบายด
สบายีดี
สาวลาวผมมักเจ้าเด้อเพิ่นว่า ลินดาคนข้างๆใครอาจมีแฟนแล้วยัง ยังไม่มีเนาะทุกคน
โสดนะ
เออ
โสดนานด้วยอะโสดมานานแล้วด้วยอะ
แต่ว่าหลายหลายๆคนอาจจะคิดว่าโสดแต่ตอนไลฟ์หรือเปล่าเนาะทุกคนก็สามารถเข้าไปติดตามมา เฟซบุ๊กของพี่มอนได้เลยเนาะ ว่าอยากรู้ว่าโสดจริงบ่เพราะว่าวันหนึ่งอันแชร์ความโสดไปจะกี่รอบ
<laughs>
<laughs> แข่งกันแล้วขายกันแล้วทุกคน
ขายพี่แล้วหนึ่งขายพี่แล้วหนึ่ง
เออ วันหนึ่งเนาะเราแชร์ความโสดไปคนละ34รอบต่อวัน <laughs> กดติดใจละว่าซั่นติดใจให้ได้เด้อ ชื่อหยังเฟซอะว่าซั่น <laughs> ตอนนี้อ้ายกำลังเบิ่งน้องสองคนอยู่แล้ว
ทำไม
สายตาน้องสิแนมเห็นอ้ายอยู่บ่น้อ
เห็นจ้า
มาเป็นสะใภ้ไทยให้มันรู้แล้วรู้รอดซะสาวลินดาว่าซั่น <laughs> สวัสดีลินดาเจ๊ขาวถึงเพชรลำเพลินแล้วเนาะเดี๋ยวลินดาตามไปลินดาทำไมมาตอนนี้คะมาอีกรอบไหม อ๋อตอนนี้ลินดามาเล่นกับพี่มอนเนาะลินดาก็เลยลองขึ้นดู น้องมอนคนงามจ๋าบ่อยากมาเป็นสาวไทยไทยบ่จ๋าว่าซั่น อ่า
อยากเป็นค่ะ
อ่า กินกันเลยกินกันเลย
พี่บอก
มากินพี่บอก อืมเบิ่งเฟซแน่ว่าซั่น
เอาไหมให้ไหม
เออ ยิ้มสดใสปากเซ็กซี่เป็นตาฮักแท้ลินดาขอบคุณค่ะ
เป็นชื่อนามอน
ลินดาคนอื่นไปถึงไทยแล้วนะ
อันนี้อะไรบอก
ลินดา ตอนไหนจะไปว่าซั่นให้เขาถึงก่อนลินดาไปตอนที่วงเปิด อืม
มาเดี๋ยว
นี่
จัดสถานที่
ก็มาตั้งนี่เลย
ตั้งเลยเหรอ
เออเราก็นั่งหาเลยว่าเอสสีผมนี่ป่านเซอร์วิกเนาะ นี่เลยแคปเลยเด้อทุกคน
โอ้ยธรรมดาเราได้อันช่วงอันยออันนี้เอ้ยยอมเพราะเมื่ออะไร
เอ้า
ตะกี้นี่ แต่กี้เป็นสีขาวแบบขาวเลยอะนะอันนี้เอ้ยยอมเพื่ออันเอาสีสะอันมาซะอันสียอมมาซะ
เออ นี่ เป็นคนลาวเด้อแต่ชื่อมอนบ่แม่นเป็นคนมอญ <laughs> ได้หรือยังแคปเด้อรีบแคปไปจีบเด้อคันอยากผ่านนั่นน่ะ
เอาคนวอนคนวอนคืออะไร
เพราะว่าเอ้ยมอนลมครั้งหนึ่งลมหลายคนเด้ทุกคนเอ้ยมอนเจ้าซูลมครั้งหนึ่งน่ะ115คน
<laughs>
ว้า สมพอจังโดน เออ
สบายดีทุกคน ไลฟ์อยู่ไส
ไลฟ์อยู่เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเลยวะ
เออ ยูทูบ
สบายดีทุกคน
กินข้าว
ไปเฮ็ด ไปทำอาหารมาให้ดากับพี่มอนกิน
ว้า เลิศ เลิศ เลิศ
เป็นตาแซ่บอยู่บ่
ว้า สมพอจังโดนเนาะ สมพอจังโดน นี่ทุกคน เข้าไปล้างรถเบิด ป้า สมพอว่าโดนแท้โดนว่า อันนี้เป็นฝีมือของอัน เอ้ย อัน เออ เป็นฝีมือของน้องแหม่ม นี่กะผัดไข่ใส่กะหล่ำแบบคนจีนเนาะทุกคน อันนี้ก็ของน้องแหม่มเฮ็ดเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเมนูก็คือ คั่วผักบุ้งใส่มะเผ็ด ทอดปีกไก่ แล้วก็จะมียอนะทุกคน มีแต่ผู้งามๆ เด้น้องว่าซั่น เดี๋ยวทุกคนเราก็จะมานั่งรอกินข้าว <laughs> คนยกกับข้าวมา น่ารัก ชื่ออะไร ชื่อน้องแหม่มนะทุกคน หิวครับ เพิ่นมา น่ากิน
อ้าว ฝนตกแล้ว
ฝนตก
ก็ยังว่ามื้ออื่นสิฝนตกบ่ สิไปอันนี้นะ
โอ๊ย
อยากกินผัดไข่ใส่หัวใจ ว่าซั่น ป้า ป้า ปานคนจีนเลยเนาะ
หยัง
<laughs> มาปานคนจีนเลย
เฮ็ดอาหารนี่นะ
เออ
คล้ายๆ เนาะ
เออ
หน้าคือจีนเด้สัน ก็ต้องเฮ็ดอาหารจีนมา เออ
อันเฮียนภาษาจีน เข้ากล้องเปิดดึงเลย เฮาก็กินข้าวเนาะ ไว้อันนั้นแล้วสิมาหา เสียงว่าซั่น โอเค ลินดาอายุ 22 ปีเนาะ
เบิ่งหน้าไป
เสียงหาย ฮัลโหล
อาหารมา ป้า
เออ คันแม่กินข้าวก่อนก็
มากินข้าวเลย
มานั่งทากินข้าวก่อนฮะ แม่พาไปอีกแล้ว
เสียงหาย แหม่มก็น่ารัก มอนก็น่ารัก ลินดาก็น่ารัก ไม่รู้จะรักใครดี
<laughs> รอดูนะทุกคน
งามบักคัก เอ้ย อิหยังเกาะ
เอ้า คือว่ามาย้อมอีก คือว่าบ่เอาสีนั้น ก็ว่าอยู่สีนั้นแปลกๆ
มันแปลกกับสีคิ้วไง เพราะว่าสักคิ้วมา
เออ แล้ว
เราต้องย้อมผม ต้อง
เห็นลินดากินข้าวก็อิ่มแล้วว่าซั่น
ฮ้อนบักคัก ฮ้อน
เอ้า
บ่ ฮ้อนก็โตย่างไปย่างมาสิ เพิ่นสิ
งามหลายๆ ผู้ใดงามเนาะ
เอาไว้ อันสิพามาไลฟ์อันตอนโมงที่อันเขา
อันนี้เป็น
วันนี้ลินดาน่ารักในโลกเลยครับ ใครอยู่ข้างหลังครับ วันนี้มากับเอื้อยมอนกับน้องแหม่มเด้ทุกคน งามทุกคน เลือกบ่ถูก บ่เลือกละ ว่าซั่นปะ
<laughs>
ลินดาติดต่อสาวแหม่มให้หนุ่ม
ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่น เอ้ย พรุ่งนี้พวกเฮาไปแวะขอนแก่นเด้อ
น้องแหม่มคนงามจ้า บ่อยากมาเป็นสะใภ้ไทยบ่จ้า มีคนเอาหน้าตาแบบนี้อยู่บ่
<laughs> ย้านแต่ผู้บ่าวไทยตั๋วเลยทุกมื้อนี้เนาะ ฟังอย่างเดียวเด้อ กำลังขับรถไปเลาะกินข้าวที่ขอนแก่น รอบหน้าสิพาอันนั้น สิพาอันเขาไปต้นตาลขอนแก่น มีร้านอาหารหลายๆ แล้วก็แบบว่าไปเลาะกินไป
ຮ້ານອັນເລີກໍທີ່ມັນເປັນບຸບເຟອະນະ.
เออ แล้วก็
ที่อันนั้นรีวิวຫັ້นนะ
อยู่ไส
ເຂົາเອີ້นหยังวะ
เลือกไม่ถูก ในใจอยากได้ทั้งหมด ว่าซั่นปะ
มาอยู่กรุงเทพทั้งแก๊งเลยไหม กินอะไร ทำไมสวยทุกคน ผมเห็นแล้วมือไม้สั่นเลย
เออ
ในใจอยากได้สอง ในใจอยากได้สอง
ชอบลินดามาก FC ฝั่งไทย ขอบคุณเด้อ
อินโดนีเซีย
พี่พรไพลิน นี่มีอินโดนีเซียเข้ามาเบิ่งนำได๋ ขอนแก่นมาสองห้องด้วย เพิ่นว่า อันนั้นทุกคน แล้วพวกเฮากะจะขอกินข้าวก่อนเด้อ เพราะว่ารอบนี้กะไลฟ์ชนกันพร้อมเนาะ ไลฟ์ชนกันกับเป็ดน้อย แล้วกะมาบ่ถูกโมงพร้อม เพราะว่าโมงนี้เขายังไม่เสร็จงาน จะรอรับอยู่ขอนแก่นเด้อ สาวแหม่ม ว่าซั่น ป๊าด ใครอยากให้สาวแหม่มกับพี่มอนไปนี่บอกได้เด้อ อ้ายกะคนขอนแก่นว่าซั่น
คนชื่อแหม่มโสดไหม จีบได้ไหม โสด จีบได้
มา มากินข้าวทุกคน
กินข้าว
กินข้าวเมนู มื้อนี้แม่มเป็นคนเฮ็ดอันนี้นะ ว้า สมกับเป็น
เป็นคนมักเฮ็ด เป็นคนมักเฮ็ดอาหาร อันผู้บ่าวฝั่งไทยมักคนเฮ็ดอาหารบ่
คันมักมาเอา
เป็นคนชอบทำอาหาร
รักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ ว่าซั่น คนหลังเหมือนสาวเกาหลีเลย
เกาหลี เกาหลีดอย
เกาหลีดอย
เกาหลีดอย อยู่นี่เขาจะเรียกว่าเกาหลีดอย
โอเคนะทุกคน บ๊ายบาย รอบหน้าเฮาสิมาอันนั้นเด้อ
เก็บกินข้าว
รอบหน้าเฮาสิมาไลฟ์ตอนอัน ทุกคนแล้วเวียกแล้วงานเด้อ บ๊ายบาย
จะเอาเข้า